คือเนื่องจากรอบที่แล้วมีคนบอกว่าเสียงผมค่อนข้างเบาเดี๋ยวเบาเดี๋ยวเบาเดี๋ยวดังนะฮะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองเร่งเสียงให้ดูแล้วกันครับ ถ้าเป็นยังไงรบกวนคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องกันเลยครับ โอเคครับมาเริ่มกันดีกว่าครับ ในรอบนี้ผมเตรียมมา2หัวข้อครับ คือของ Fubuki และ aqua สำหรับ รอบแรกเราจะมาเริ่มที่ Fubuki ก่อนเลยครับ เพราะว่าผมคิดว่าการที่ Fubuki โดนเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ น่าจะเข้าใจง่ายมากเลย คือ Fubuki เนี่ยโดนทัวร์จีนลงครับ และไม่ใช่ลงธรรมดานะครับ ลงแบบหมายหัวนะฮะ มีการคุยกันในเว่ยบอในบอร์ดของจีนนะว่า นี่นะ เราต้องไปลง Fubuki เราก็จะเห็นจีนออกมาป่วนในไลฟ์ Fubuki บ่อยๆนะครับ ช่วงนี้ ก็ถ้าใครเจอรบกวน ช่วยๆกันยิงด้วยนะครับ เพื่อ การดูไลฟ์ที่ลื่นไหลของเรา ส่วนเหตุผลนะครับ คือ <coughs> เริ่มจาก เริ่มตอนแรกนะ คือโคโค่ ไปมีปัญหากับจีนใช่ไหมฮะ Fubuki ก็เลยออกตัว คือรักเพื่อนอะ ใช่รักเพื่อนนั่นแหละ แล้วก็แบบอารมณ์ว่า ปกป้องเพื่อนถอนตัวออกจากจีนเป็นคนแรกๆเลย คือบิลลี่บิลลี่ล้านหนึ่งก็คือ ปล่อยทิ้งไปเลย มันก็คน เรื่องตอนแรกมันก็จบตอนนั้นอะ คือ Fubuki ก็ <coughs> โชว์ความรักเพื่อนให้เราเห็น ก็ไม่น่าคิดว่ามีผลเสียอะไรตามมาแล้วใช่ไหม คราวนี้มาถึงตรงนี้ครับ คือโคโค่แกรดปุ๊บ ถ้าแกรดไปนะ จีนจะไม่มีอะไรให้โจมตี เขาเลยเปลี่ยนเป้าหมายฮะ ไปหา Fubuki แทน ถ้าถามว่าทำไมไม่ใช่ฮาโตะนะฮะ ฮาโตะเนี่ย อย่างที่เรารู้กันล่าสุดครับ ก็คือพักยาวเลย เนื่องจากเรื่องของมหาลัยนะฮะ Fubuki ก็เลยกลายเป็นเหยื่อของพวกเขาแทนนะฮะ เพราะไม่รู้จะไปเล่นใครแล้วไง แต่ถ้าถามถึงเหตุผลไอ้พวกคนจีนที่มาสแปมอีกทีเนี่ย เอาลงนะผมว่าเหตุผลเนี่ยมันโคตรน่าขำเลยอะ คือเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกัน ผมไปเอามาจากที่เขาแปลมาอีกทีนะฮะ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับ ถ้าใครอยากตามไปอ่านต้นฉบับ ก็เขาบอกว่าเพราะ Fubuki ทิ้งจีนทันทีที่เกิดเหตุการณ์ T-word แล้วก็ฮาโตะนั้นออกมาขอโทษแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฮาโตะมาขอโทษแล้ว กูก็จำได้นะว่าโคโค่แม่งก็ออกมาขอโทษแล้วป่ะ โคเวอร์ก็ออกมาขอโทษแล้วป่ะ เฮ้ย กูว่าแม่งย้อนแย้งนะ อันนี้น่าจะเป็นแอนตี้ส่วนตัวนะฮะ ผมคิดว่านะ มีบอกอยู่นะครับ มึงจะไปบูลลี่คนที่ออกมาขอโทษแล้วทำไม อันนี้ผมแปลมาอีกทีนะ ไม่ใช่ผมว่าเขานะ อันนี้คือแบบจริงๆจังๆเลยเขาใช้คำ idiot อะแรงแบบนี้เลย ก็ผมคิดว่าแบบ เฮ้ย อะไรวะ ก็ทำตัวเองเองไม่ใช่เหรอ ตอนแรกไม่ใช่เหรอว่า ใครเป็นคนบอกนะว่า มึงจะเลือกโคโค่แล้วมึงจะเลือกจีน ถ้าเอาโคโค่ก็ออกจากจีนไป โคเวอร์ก็ออกจากจีนที่สมใจ แล้วทำไมมันยังมีเรื่องอย่างเงี้ยมันก็บางทีก็งงๆกับตรรกะพวกนี้นะ ซึ่งก็นั่นแหละฮะ มันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ ทำให้ Fubuki ถูกหมายหัว ก็ สำหรับเหตุการณ์นี้นะผมคิดว่ามันยังค่อนข้างเบานะฮะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากโคโค่รอบแรกครับ แต่มันขึ้นอยู่กับว่า Fubuki จะทนได้นานแค่ไหน หรือว่าจีนจะทำไปถึงไหน ซึ่งถ้าให้ผมวิเคราะห์จากสถานการณ์จีนตอนนี้นะครับ ผมคิดว่า จีนเนี่ยเขาน่าจะแบบ คนที่อยากสแปมอ่ะมันก็น้อยลงแล้วเหลือแต่พวกตัวใหญ่ๆที่แบบ จริงๆอ่ะคือลดปริมาณแต่เพิ่มคุณภาพ วิธีการและประสิทธิภาพการสแปมการก่อกวนแทน ซึ่งก็จะเป็นรูปแบบไหนผมว่าเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีครับ งั้นตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง Fubuki เรามาเป็นเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ส่วนเหตุการณ์aqua เนี่ยครับเป็นเหตุการณ์ที่นางโดนถล่ม dislike ครับ ใช่ครับ ถล่ม dislike ถ้ามีคนถามบอกว่าเฮ้ยแล้วแค่มี dislike เนี่ย มันผิดเหรอมันก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบใช่ครับ เพราะมีคนชอบและคนไม่ชอบแหละครับ แต่ว่ามันไม่มีครั้งไหนเยอะเท่าครั้งนี้ของ aqua ครับ คือจากคนไลค์ 32,000 นะฮะมียอด dislike ถึง 3,200 คนครับซึ่งคิดเป็น 10% เลย มันเยอะมากๆนะสำหรับ VTuber แบบนี้เพราะว่าปกติเราจะเห็นอยู่ที่หลักพันนะฮะไม่ถึงพันด้วยซ้ำบางที700 800นะฮะบางอันก็แค่150 200นะฮะ แต่รอบนี้มาเป็น 3,200 ครับ ส่วนเหตุผลนะครับอันนี้คือกรณีผมไปหามาได้2อันนะ ก็คืออันแรกอ่ะ นะ อันแรกอ่ะเป็น จีนแหละครับเกิดจากพวก anti จีนส่วนหนึ่งแล้วก็มี anti ฝั่งไต้หวันนะครับอันนี้พวกนี้เป็นคนไต้หวันนะฮะที่เขา anti แบบนี้เพราะว่า aqua ไม่ชัดเจนในตอนแบ่งฝั่งจีนกับโฮโลนะฮะเพราะว่า aqua เนี่ยเป็นลูกรักจีนเลยนางเคยเล่นเอ League of Legends นะฮะคนจีนก็ดูเยอะด้วย คงจะเริ่มมีการตามตั้งแต่ตอนนั้นครับ แล้วก็ anti จาก Super Smash Bros ตั้งแต่ก่อนนู่นผมก็หาข้อมูลไม่ได้นะฮะเพราะว่าเหมือนคลิปจะถูกลบไปแล้วถ้าใครมีก็รบกวนแปะด้วยแล้วกันครับ โอเคหมดไปแล้วสำหรับอันแรกต่อมานะฮะ อันนี้ไม่ใช่ anti แต่ทุนเดิมครับ anti ที่แบบพ่วงมาด้วยฮะ คือเขาบอกว่า aqua เนี่ยไปเล่น Apex แล้วคือนางกดโซโล่อะแล้วก็ไปจอยตี้กับ pro player คนหนึ่ง แล้วก็ pro player เขาไม่ค่อยโอเคกับวิธีการเล่นแบบ passive ของ aqua ฮะ ก็เลยแบบด่าออก stream มั้งแล้วก็มีพวก คนดูตามมาด่าอีกทีซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการเล่นแบบ passive เนี่ย มันเป็นการเล่นที่พบเจอส่วนใหญ่ในเกมช้าๆฮะ PUBG หรือว่า ROV นะ ถ้าคุณเล่นแผน late game ประมาณนี้ ก็คือไม่เน้นบวก เน้นอยู่เรื่อยๆจนถึงท้ายวง มันก็จะเก็บแรงได้สูงกว่าใช่ไหม แต่ว่าต้องใช้เวลานานกว่าเช่นกัน ซึ่งถ้าคุณเล่น aggressive มาเจอพวกเล่น passive เนี่ย มันแบบขัดกันเลยนะ อันนี้เคยมีประสบการณ์นะ แบบ เอ๊ะมันก็จะแบบ เอ้ยทำไมจังหวะนี้เข้าไม่ยอมเข้า ทำไมเอาแต่แอบ เล่นไม่สนุกอ่ะ แบบเน้นเก็บแรงอย่างเดียว ไม่ยอมเล่นแบบเอาสนุกอ่ะ คือแทนที่จะไปยิงเรากลับแอบแอบแอบท้ายวง จนสุดท้ายได้คิวไหมก็ไม่รู้ แบบนั้นแหละครับ ซึ่งคนที่ตามมาจากอันนี้นั้นมีส่วนเยอะพอควรครับ จนทำให้โดนถล่ม dislike อย่างที่เห็น ส่วน pro player ที่นางไปเล่นด้วยนั้นผมก็ไม่รู้นะครับ เช่นเดิมครับ ใครมีก็รบกวนบอกด้วยครับ ถ้าถามว่าผมคิดยังไงกับเรื่องนี้นะฮะ ผมคิดว่า คือมันไม่ใช่ ไม่ได้จะว่านะ แต่ว่า Apex เป็นคนมีโหมดโซโล่อะ อันนี้คิดเฉยๆนะ ไม่ได้ว่า Apex นะ เพราะว่ารู้อยู่แล้ว เกมมาเล่นเป็นทีม แต่ว่าคนอยากโซโล่เนี่ย ก็ควรมีช่องให้สำหรับโซโล่ด้วย เหมือนจะมีมารอบนึงมั้ง แบบโซโล่อะ ไม่ได้ตามด้วย แล้วได้ยินมาว่าเหมือน Aqua จะ mute เพื่อนร่วมทีมไว้ด้วย ทำให้ไม่สามารถสื่อสารกันได้ คือคนแบบไม่ค่อยเข้าสังคมอะนะ ก็ไม่ค่อยอยากคุยกับใครเท่าไหร่ ถึงมันจะในเกมก็เถอะนะ แล้วก็รู้สึกว่า Aqua นั้นจะกลับมาเล่นหลังจากเรดโดน nerf ด้วยฮะ ก็ต้องเปลี่ยนตัวเล่นนะ เพราะว่าเรดมันเพิ่ม hitbox ทำให้คนที่เล่นประจำเนี่ยบางคนก็เลิกเล่นนะ เพราะว่าเมื่อก่อนเรดเนี่ยตัวเล็กยิงยากยาก ตอนนี้คือยิงเหมือนตัวทั่วไปแล้ว จะปรับตัวตาม meta ทำให้ตาม meta ช่วงนี้ไม่ทันนะ แต่การสื่อสารก็ยังสำคัญอยู่ดีครับ โดยเฉพาะสำหรับเกมแนว multiplayer ที่ต้อง react แบบทันทีอย่าง Apex Legends ฮะ ก็ยังไงอย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ Aqua นะครับ ไปช่วยกดไลค์หรือว่าช่วยยิงพวกสแปมเมอร์ที่เข้ามาในไลฟ์ก็ได้สำหรับ VTuber ดราม่ารอบนี้ก็ต้องขอตัวจบไปก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะทำคลิปทันทีแน่นอนครับ แล้วก็เตรียมตัวสำหรับคลิปต่อไปด้วยครับ จะเป็นคลิปความรู้สึกที่ผมมีต่อค่ายค่ายหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังแน่นอนครับสำหรับวันนี้อย่าลืมกด Subscribe และไลค์ สวัสดีครับ